ฉันต้องได้เจอดาราดังด้วยนะ
ใครเหรอ
จีฮก
ใครนะ
คิมจีฮก
คิมจีซกหรือคิมจีฮก
อ๋อคิมจีซกเฮ้ยนี่คุณรู้จักเขาด้วยเหรอท่าทางเขาคงจะดังมากเลยนะเพื่อนฉันนะคลั่งไคล้เขามากนี่ถึงขนาดกับส่งชิงรางวัลเพื่อจะได้มา meet and greet กับเขาที่นี่เลยนะ
แล้วคุณไม่เสียดายเหรอ ที่ไม่เจอตัวจริงเขา
ฉันไม่เห็นจะเสียดายเลยนี่ฉันไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้รู้จักอะไรเขาเลยสักนิดอติที่ไหนก็ไม่รู้ฉันว่าท่าทางนิสัยน่าจะเอาแต่ใจตัวเองน่าดูคงคิดว่าตัวเองเป็นดาราดังใหญ่นี่ตามกำหนดการอะต้องมารับผู้ชายที่สนามบินก็ไม่มาปล่อยผู้ชายนั้นรอเก้อคนเขาอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหานี่ถ้าเจอหน้านะฉันจะด่าให้ใจร้ายทิ้งมันได้ลงคอ นี่แต่ว่าฉันไม่อยากเจอเขาหรอกนะฉันอยากมาที่วัดเวย อะไรนะ
เว่ยจงฟาน
เออใช่ฉันอยากมาที่วัดนี้มากกว่าแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมมาขอพร ให้คนที่ผมรัก
รู้แล้วล่ะ ที่เขาว่ากันว่าคำอธิษฐานของวัดแห่งนี้ทำให้ความรักของคนสมหวังมามากมายนับไม่ถ้วนก็คงจะจริงสินะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะ คุณต้องสมหวังแน่ๆ
ผมไม่ได้หมายถึงแฟน ผมอธิษฐานให้แม่
แล้วแม่คุณเป็นอะไรอ่ะ
ท่านไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขน่ะ ตั้งแต่ผมจำความได้อะนะ ท่านก็แต่รอแล้วก็รอ
ทำไมอ่ะ เอ้ย ฉันขอโทษนะฉันถามคุณมากเกินไปอะ
แล้วคุณล่ะ จะอธิษฐานอะไร
ฉันอธิษฐานว่า คำอธิษฐานของฉันมันคงฟังดูเพ้อเจ้อแล้วก็ไร้สาระ เมื่อเทียบกับคำอธิษฐานของคนอื่น ในฐานะที่คุณช่วยฉันไว้ งั้นฉันจะอธิษฐานให้คุณนะ ฉันจะอธิษฐานให้แม่คุณหายเจ็บป่วยมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้คำอธิษฐานของฉันช่วยให้ความหวังแล้วก็สิ่งที่แม่คุณรอคอยอยู่ เป็นความจริง กิมจิ เรามาช่วยกันอธิษฐานนะ ช่วยกันสองคนคำอธิษฐานจะได้แรงขึ้นเป็นสองเท่าไง คิมจิ นี่มันคืออะไรอ่ะ
เครื่องราง
หรอแล้วทำไมมันไม่เห็นเหมือนกันเลยอ่ะของคุณเขียนว่าอะไร
ของผมเหรอ ของผมเขียนว่าซาลัง แปลว่าความรัก
หรอ ต่อไปคุณก็คงจะมีแฟนดิ แล้วของฉันอ่ะ
ของคุณเหรอ ของคุณเขียนว่า ยุนยองฮัง แปลว่าชื่อเสียง
ชื่อเสียง
แสดงว่าต่อไปคุณต้องดังแน่เลยนะ
บ้าฉันนี่นะจะมีชื่อเสียง
คุณ ที่เมืองไทยไม่มีอาหารเกาหลีให้กินเหรอ
มีแต่ว่าฉันไม่เคยไปกินหรอกนี่ฉันไม่นึกเลยนะคุณว่าที่เกาหลีอะจะดีอย่างเงี้ยฉันไม่อยากกลับบ้านเลยอะ อยากอยู่ที่นี่นานๆ
อ้าวทำไมล่ะ ใครๆเขาอยากกลับบ้านกันนั้นแหละ แล้วทำไมคุณถึงไม่อยากกลับ
แล้วคุณเป็นไรทำไมคุณต้องใส่หมวกเยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ผมหนาวอ่ะ นี่คุณ อิ่มหรือยังเนี่ยกินอะไรกันนักหนา
คุณต้องรีบไปแล้วเหรอ
เปล่า หาที่อิ่มแล้วจะไปที่อื่นต่อ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว Thank you.
นี่เห็นถ่ายให้ไหมคะอุ้ยแต่มันก็สวยนะคะอุ้ยนี่สกีดูสิคะเห็นไหมคะ
นี่มินคะ
เมื่อเราจะไปรับหมายกันล่ะคะ อ๋อ รถไฟที่นี่ออกเป็นเวลานะคะ กว่าจะกลับมาอีกเที่ยวนึงก็2 ชั่วโมงนะคะ ถ่ายรูปก่อนดีกว่านะคะ ดูสิคะสวยจะตาย บ้านเราไม่มีแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงน้องไหมหรอกค่ะ ยังไงอะเธอเป็นคนฉลาดดูคล่องออกจะตายไปนะคะไปแล้วถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปแล้วเร็วถ่ายด้วยค่ะ ไหมเนี่ยนะฉลาด
เดี๋ยว นี่เรากำลังจะไปไหนอะ
อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ตามมาสิ
รอด้วยสิ
มันคงสายไปแล้วใช่ไหม ที่จะหวังได้หัวใจเธอกลับมา ก็เอาจะไม่เป็นไร จะไม่ให้เห็นน้ำตาเธอจะได้จากไปอย่างไม่ต้องกังวล ดูแลให้ดีรักกับเขา อย่าเก็บไปคิดเรื่องของเราให้สับสน อย่าห่วงว่าฉันเป็นไง ถ้าไม่มีเธอทุกคน ไม่เป็นไรหรอกนะบอกเธอเลยว่าฉัน จะอยู่ตรงนี้ ตรงที่